สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี7-Eleven ในมือคุณ7 Delivery
เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยค่ะสำหรับสนามบินอู่ตะเภานะคะเที่ยวบินปฐมฤกษ์จากดูไบที่บินตรงมาลงประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยค่ะสายการบินดูไบฟลายนะคะซึ่งก็จะนำผู้โดยสาร 158 คนนะคะมายังประเทศไทยเราหลังจากนี้ค่ะก็จะมีถึง 7 เที่ยวบินต่อสัปดาห์ด้วยค่ะ เครื่องบินเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะคะจากสายการบิน Fly Dubai เที่ยวบินที่ FC 1445 บินตรงจากดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ถึงท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาแล้วนะคะ มีการต้อนรับกันด้วยอุโมงค์น้ำซึ่งเที่ยวบินนี้ค่ะมีทั้งสิ้น 158 คนนะคะมีการส่งมอบความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวด้วยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมรำกลองยาวจากสวนนงนุช แล้วก็มีการมอบพวงมาลัยดอกไม้เป็นที่ระลึกกันอีกด้วยนะคะนี่ค่ะ ดอกกล้วยไม้สวยๆจากประเทศไทยเรานะคะ
ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สำนักงานดูไบ ร่วมกับสายการบิน Fly Dubai บินเส้นทางดูไบอู่ตะเภาระยองพัทยา เส้นทางบินดังกล่าวนี้นะคะเป็นการขยายเส้นทางบินระหว่างประเทศบินตรงจากเมืองดูไบสู่ภูมิภาคตะวันออกของประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยด้วยซึ่งนับจากนี้ไปนะคะก็จะเปิดให้บริการ 7 เที่ยวบินต่อสัปดาห์ค่ะด้วยเครื่องบินแบบ Boeing 737 MAX 8 นะคะความจุโดยสาร 172 ที่นั่งต่อเที่ยวบิน พร้อมกันนี้ทางททท.ค่ะยังได้จัดกิจกรรมสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวสำหรับบล็อกเกอร์สายท่องเที่ยวจำนวน 6 รายนะคะที่เดินทางมาในเที่ยวบินปฐมฤกษ์นี้ด้วยก็จะสนับสนุนการผลิตเนื้อหาประชาสัมพันธ์เที่ยวบินและการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 22 มกราคม 2566 นะคะก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้นะคะสำหรับบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญนะคะที่จะเป็นคนประชาสัมพันธ์เผยแพร่การท่องเที่ยวในหลากหลายประเทศรวมถึงที่ไทยเราด้วยนะคะสำหรับปี 2565 ที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคมพบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เดินทางมายังประเทศไทยแล้วมากกว่า 65,800 คนนะคะก็ถือเป็นหนึ่งในตลาดนักท่องเที่ยว ใน 20 อันดับของประเทศที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยด้วยเป็นตลาดนักธุรกิจคุณภาพนักท่องเที่ยวคุณภาพที่มีการจับจ่ายใช้สอยกันสูงด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเดินทางกันมาแบบเป็นครอบครัวใหญ่ๆด้วยปัจจัยของการขยายเปิดเส้นทางการบินทางททท.ค่ะคาดการณ์ว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เดินทางเข้าไทยตลอดปีนี้นะคะประมาณ 150,000 คนเลย โอ้โห ก็เพิ่มจากปีก่อนนี่หลายเท่าตัวอยู่นะ
อืม ครับ
รายได้ทั้งสิ้นเนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็นเม็ดเงินกว่า 13,500 ล้านบาทนะคะ นอกจากนี้ททท.เขาก็มีการเตรียมกิจกรรมส่งเสริมการตลาดในปีนี้เอาไว้ด้วยค่ะ ก็จะเจาะกลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวใหม่ก็คือกลุ่ม First Visit กลุ่ม Luxury เพื่อกระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวภูมิภาคตะวันออกกลาง ให้เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยในอนาคตมากยิ่งขึ้นนะคะนี่เขาก็มากันแบบเป็นครอบครัวแล้วอย่างที่เราก็ทราบกันดีนะคะ
อืมครับ
จากดูไบเนาะประเทศเขาก็มั่งคั่ง
อืม ครับ
เข้ามาในไทยเขาก็น่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยเป็นหนึ่งในกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเช้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 ค่ะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ